สวัสดีครับเบิ้ลปทุมราชครับวันนี้อากาศครึ้มบรรยากาศเย็นสบายสบายอยากจะทำกับข้าวที่บ้านของตัวเองสไตล์เบิ้ลปทุมราชนะครับนี่ลงทุนซื้อเต็นท์มาเลยนะ คืออยากได้ feel แบบไปเขาใหญ่เขาไม่ง้อมาเขาค้อดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับเพิ่งชมว่าบรรยากาศดีฝนลงมาแล้ว ไม่เป็นไรครับ วันนี้นะครับเราจะมีเมนูพิเศษจากเบิ้ลปทุมราช เป็นเมนูที่หลายคนคิดว่าแบบอาจจะคุ้นหูนะฮะ ถ้าได้กินเมนูนี้นะครับเตรียมรับทรัพย์ เพราะเรากำลังจะมีลาบ คนละลาบแล้ว อันนี้คือลาบหมู ทำเลยดีกว่า นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือ signature ของที่นี่เลยแล้วก็เป็น signature ของคลิปนี้เลยนะครับเวิลด์แก๊ส มาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกก็เปิดแก๊สก่อนนะจ๊ะ เพิ่มพลังของแก๊สก่อนที่จะจุด โอ้ แรงแรงแรงน่าจะสุกไวๆอยู่แบบนี้วิธีทำลาบให้อร่อยอร่อยนะครับวิธีแรกต้องมีน้ำเปล่าขอน้ำเปล่าคนหนึ่งครับ โอ้โหโคตรสุด หลายคนเห็นแบบนี้คือจังเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวโมแมนนะครับวิธีลาบหมูมันมีหลายแบบ เพิ่งจับโทรศัพท์ เดือดแล้วเหรอ อู้ คือไวมาก คือผ่านเวลาไปยังไม่ถึง3 นาทีเลยอะ อะไรเนี่ย ถ้าเดือดแล้วเราก็ไม่รอช้าเราก็จะต้องเอาหมูลงไปนะครับ ผมใช้ถังแก๊สนี้นะครับต้องบอกว่าดีมากๆไฟเร็วแล้วก็แรงมากๆด้วยนะครับเนี่ยใส่หมูข้าวเดียวสุกล่ะ พร้อมลาบแล้วนะครับเป็นถังโวแก๊สนะครับน้ำหนักขนาด8 กิโลกรัมนอกจากเราจะสามารถมีไฟที่แรงแล้วนะครับเรายังสามารถพกพาความสะดวกสบายไปต้มปลาอยู่บ้านห้องก็ได้เห็นปะใส่รถปิกอัพไปใส่รถแท็กไปก็ได้ จุดไว้กลางตรงหน้าเลยสบายบ่เกิน3 นาทีปลาสุก ก็ถึงเวลาปรุงแล้วนะครับก็จะใส่เป็นน้ำปลาแล้วกันนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังปรุงนะครับผมอยากจะมาบอกข่าวพี่น้องนะครับที่ใช้เวิลด์แก๊สของเรานะครับ ใครที่มีนะครับขนาดของตัวถังเวิลด์แก๊สขนาด15 กิโลกรัมนะครับสามารถใช้หัววาล์วเดียวกันได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับมา อย่างที่2เป็นชูรสนะครับเมื่อกี้น้ำปลาไปแล้วใส่หลายแสบหลายพี่น้องแล้วว่า คนคนคนให้หมูมันนัวๆอันนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะครับเป็นพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูบ้านเรานี่ครับ ท่านสามารถซอยเป็น หั่นเล็กๆก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นเม็ดแบบนี้เลยก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นหัวหอมนะครับหัวหอมที่เราล้างแล้วก็หั่นมาไว้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลำต้นของหัวหอมนะครับ ผักชีฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นพริกป่นนะครับพริกป่นอีสานบ้านเฮานี่แหละ หลายคนกินกับผมเนี่ยน้ำหูน้ำตาออกเลยนะฮะ อันนี้เป็นข้าวคั่วครับจะละเอียด เพื่อที่จะให้เข้ากับเนื้อหมูได้ง่ายนะครับ นี่คือมะนาวขวดนะครับ แต่ถ้าอยากให้อร่อยจริงๆอยากให้เป็นมะนาวที่ออกจากเปลือก มันจะมีความหอมหวานที่ธรรมชาติจากเนื้อของมะนาว แล้วก็คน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 แล้วก็ซิมเบิง นี่ถ้าไม่มีเวิลด์แก๊สเนี่ยไม่ได้กินง่ายขนาดนี้เลยนะ ถ้าเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ยิ่งใครที่ชอบเมนูทอดนะครับเมนูย่าง เมนูแบบลนไฟ เมนูที่แบบใช้ไฟแรงๆรวดเร็วและอยากกินทันใจอ่ะเวิลด์แก๊สผมว่ามั่นใจมาก 100% ตักลาบเลยนะครับ ว้าว นี่ ลาบหมูสไตล์ปทุมราชครับ คุยใหญ่ๆเลยนะครับ มันดีอ่ะ อันนี้แค่เมนูแรกนะครับ ผมมีแถมอีกหนึ่งเมนู ต่อไปจะเป็นการย่างแบบดาดกระทะ ภาษาอีสานเอ่นว่าดาดกระทะก็คือไม่ให้ต้องให้เนื้อมันสุกเยอะมากนะครับจะทำให้กระทะมันร้อนๆแล้วก็ พลิกเนื้อหมูนะครับสลับกลับไปมาจนมันสุกได้ที่แล้วก็เอามากินได้เลยเดี๋ยวขยับขยาย อุ้ย คือเบาเถอะวะ เป็นขนาดใหม่นะครับ8 กิโลกรัมนะครับเหมาะกับคนที่แบบชอบไปแคมปิ้งหรือว่าเดินทางผมว่ามันเบาแล้วก็ประหยัดเนื้อที่ด้วยนะครับสามารถใส่รถกระบะท้ายรถไปด้วยนะครับหรือว่าคนที่มีรถเก๋งก็ใส่ไปได้นะจริงๆ8 กิโลกรัมและที่สำคัญคือไม่หนักเลย สบายสบายผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ถือดี เป็นขนาดใหม่ด้วยนะครับ เริ่มเมนูที่2เลยนะครับ เปิดแก๊สเหมือนเดิม โอ้ ดูไฟดิครับ เหมาะเลยครับเหมาะเลย อันนี้หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลยไม่ต้องมาหมักอีกรอบนึง เรื่องความปลอดภัยของถังโวลแก๊สของเรานะครับมั่นใจได้เลยครับรับรองว่ามีมาตรฐานที่ดีมากๆนะครับมีการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญและที่สำคัญครับทุกถังนะครับเราจะมี QR code ให้ท่านเช็คประวัติได้ด้วยครับ เราจะทำเป็นแบบมีเดียมไม่ทำสุกมาก อู้แต่ไฟแรงมาก สุดยอด ยอมใจกับไฟมาก อ่ะเสร็จแล้วนะครับน่าจะสุกได้ที่แล้วนะครับขอเขียงกับมีดอ่ะมาแล้ว ดูดิคุณดูดิ คุณดูเนื้อมีเดียมที่ผมทำมา เนื้อข้างในจะเป็นแบบอุ่นๆเลือดอุ่นๆไม่ต้องสุกมากเพราะว่าจะทำให้หมูนี่นุ่ม ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับใครจะเปิดร้านนะครับอยากจะมีแก๊สดีๆไว้ใช้นะครับผมแนะนำนะครับเวิลด์แก๊สคุ้มค่าแน่นอนครับได้รับมาตรฐานที่ดีด้วยนะครับและที่สำคัญครับอยากจะบอกว่าแก๊สหมดกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ